โอเคฮะ วันนี้ผมพาพวกคุณมาอยู่ในเกมทำอาหารนะฮะ ซึ่งเป็นเกมเก่านั่นแหละนะ โอเค สตาร์ทต่อกันเลย รับทราบ สับปะรดนะ <laughs> ซึ่งผมก็อยากให้น้องมาเล่นเกมนี้อยู่นะ แบบฝึกทำอาหารเถอะ <laughs> เอาจริงน้องก็ทำอาหารเป็นนะ แต่ติดอย่างเดียวฮะ ใส่เกลือลงนิดนึง ของน้องคือกำมือนึงนะฮะ นิดนึงของแท้ ไปกันเถอะ อ๋อ อ๋อ รู้ละ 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 หนึ่ง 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 สเต็ป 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 ใส่ความเร็ว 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 ใส่ความเร็วก่อน ได้สาม เฮ้ย อื้อหือ เปิดมาก็ ก็ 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 อืม นั่นแหละ เปิดมาก็ โซ โซตึงเลยครับพี่ ยอม ยอมรับฮะ ไม่ ไม่ดูโฆษณาฮะ อย่าเลยฮะ การทำอาหารของเรานี่มันดีเหลือเกิน ไม่ฮาแล้ว เอามันสอนต่อ โอเค สอนก็สอนต่อฮะ โอเค เราได้เคลียร์หมดแล้ว เพราะงั้นมาทำอาหารกันเลยก็ ถึงอาหารเรามันจะ อืม นั่นแหละ ไม่ดู ไม่ดู โฆษณาโฆษณาอะไรไม่รู้ สามารถเลือกได้ ยอดขายก็น่าสนใจนะ แนะนำเหรอ อ่ะ ทำก็ได้ ทำก็ได้นะ วิธีทำเหรอ อ๋อ ทำก็ได้สินะ อืม มันไม่นานแล้วนะ อีเวนต์เนี่ย ว้าว สามดาวอีกแล้วฮะ ไป อันต่อไป อืม อันนี้ต้องควบคุมให้ดีฮะ ใส่ช็อกโกแลต แล้วก็ หมุน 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 เออ นี่แหละ เสร็จสิ้น เวลาแบบ
Wow, even better than Mom.
เป็นการเต้นที่เร็วมาก เสี่ยงเหมือนกันเมื่อกี้ อ่า ฮะ ทำตามที่สอน อ๋อ ปาดครีมเหรอ ชิวๆอะ ปาดได้หัว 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 ไม่เป็นไรฮะ เป็นครีมช็อกโกแลตนะฮะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ดูนะฮะ แล้วก็ม้วน ของหวานที่ <laughs> ต่อไปคืออะไรเนี่ย โอ้ เอาไส้เย็นเหรอ เอาอะไรออกดีเหรอ เอาเป็นเนื้อไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ เอานมไว้ข้างบน จะจิ้น
It's okay, Mama will help you.
โอ้
Mom, you can do it.
ไม่อยากลองอีกครั้งอะ เอ้า จัดยังไงไม่รู้ เออ มันยังไม่ได้อันนั้นนะ มีดช้อนเนี่ย มันหั่นไส้กรอกใช่ไหม แต่กูหั่นเค้ก
Wow, even better than Mama.
น่ากินมาก ใช่ มันง่ายฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เปิดก็ได้ เปิดแล้วเราเราไปเลย เปิดร้านแบบนั้นแหละ ให้ใครกินดี ให้ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า อืม จะทานแล้วครับ อืม อืม อร่อยเนาะ อืม หมดจอเลย อร่อยมาก <laughs> ให้หัวใจเป็นหนึ่งดาว สองดาว แค่นี้แหละ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ <laughs> ฝีมือการทำอาหารตกเกินไปวะ <laughs> กาลิเกตข้ามฮะ ขั้นตอนต่อไปหั่นหัวหอมฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ วิธีการทำก็รู้ รู้กันอยู่แล้ว แกะ แกะอันเนี้ย แกะเปลือกออก แล้วก็ปับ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  นี่แหละ ยังไวฮะ
Wow, even better.
ไม่ไม่ไม่ เอาล่ะ เจียวหัวหอมฮะ อืม ดูมาสีฟ้าสีฟ้า ว้าว ไม่ต้องฮะ แล้วก็ปั่นเนื้อฮะ นี่เลย เสร็จแล้วฮะ แต่เมื่อย เมื่อยนิ้วเหมือนกันนะ
Wow, even better than.
โอเค ต่อไปก็นวดนะ เนื้อเนื้อ ใส่หอมเจียว แล้วก็นวดไป บอล อืม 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 ซ้าย ขวา หมุน <laughs> เสร็จแล้วล่ะ แล้วก็ตีเนื้อฮะ ตีเนื้อมันตี โห อ่ะ เสร็จแล้ว นี่เนื้อ
Wow, even better than Mama.
เนื้อก้อนใหญ่ๆแหนแค่นี้ <laughs> เอาไปย่างฮะ อีเรามาก เนื้อ เรียนบอก เรียนนะ เรียนอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องรู้ <laughs> รอบนี้สามดาวแน่นอน เอาละให้ใครดี ไม่ดู บอกแล้ว ไม่ดู โฆษณาโฆษณาไม่ดูฮะ ให้ใครดี ให้ตัวเองกินนะ นี่คือหมาหมานี่แหละ <laughs> ก็ ป๊าป๊าก็ กินอาหารที่เราทำไม่สำเร็จแล้วกันนะ <laughs> นี่มันสองมาตรฐานนี่หว่า <laughs> นี่แหละ มันต้องตามหัวใจอยู่แล้วอะ <laughs> ไอ้คอมสองมาตรฐาน <laughs> บ้าน่ะ เอา เอาเป็นว่า เป็นเกมที่